ศิลปิน-ดาราไม่ใช่ที่ระบายอารมณ์ พีพีบิวกิ้นประกาศชัด เอาเรื่องให้ถึงที่สุด ส่งทนายไปเอาผิดแจ้งความเกรียนคีย์บอร์ด หลังสร้างเรื่องใส่ร้ายเขียนข้อความหยาบคายลงสื่อโซเชียล เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นร้อนที่หลายคนกำลังสนใจครับผมสำหรับสองนักแสดงคู่จิ้นชื่อดังอย่างพีพีและบิวกิ้นฮะหลังจากเหล่าเกรียนคีย์บอร์ดครับสร้างเรื่องราวใส่ร้ายและเขียนข้อความที่หยาบคายลงบนโลกออนไลน์นะฮะทำให้กระทบต่อศิลปินทั้งสองคนครับจนล่าสุดทางสังกัดได้ออกมาชี้แจงผ่านประกาศว่าทางพีพีและบิวกิ้นได้ส่งตัวแทนเป็นทนายเข้าแจ้งความเอาผิดกับผู้ใช้บัญชีในโลกออนไลน์จำนวน สิบสี่ account ซึ่งได้ระบุข้อมูลอย่างชัดเจนตามประกาศดังนี้ครับโดยประกาศของทางพีพีกฤษฏ์ได้เขียนข้อมูลระบุว่าพีพีได้มอบหมายให้ทนายเจนเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนกับผู้ใช้ชื่อทางบัญชี ห้า user ในการใช้กริยาถ้อยคำไม่สุภาพหยาบคายและใส่ความต่อศิลปินพีพีกฤษฏ์จนเกิดความเข้าใจผิดและเสียหายหลังจากนี้จะเข้าพบกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีในการสืบสวนเพื่อดำเนินการขั้นเด็ดขาดต่อไปโดยจะไม่มีการยอมความใดๆจึงเรียนมาเพื่อทราบโดยทั่วกันซึ่งทางของพีพีกฤษฏ์ได้ดำเนินการแจ้งความนั้นมีจำนวน account ทั้งสิ้น ห้า user ตามระบุในขณะนี้ส่วนด้านของบิวกิ้นเอกสารประกาศได้ชี้ข้อความว่าบิวกิ้นได้มอบหมายให้ทนายเจนเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนในส่วนทางด้านของบิวกิ้นเอกสารประกาศได้ชี้ข้อความว่าบิวกิ้นได้มอบหมายให้ทนายเจนเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนผู้ใช้ชื่อทางบัญชี เก้า user ในการใช้กริยาถ้อยคำไม่เหมาะสมหยาบคายและใส่ความต่อศิลปินจนเกิดการเข้าใจผิดและเสียหายหลังจากนี้จะเข้าพบกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีในการสืบสวนข้อมูลเพื่อดำเนินการขั้นเด็ดขาดต่อไปโดยจะไม่มีการยอมความใดๆจึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบโดยทั่วกันซึ่งทางของบิวกิ้นนะครับที่ดำเนินการแจ้งความนั้นมีจำนวน account ทั้งสิ้น เก้า user ตามระบุขณะนี้และเมื่อรวมกันทั้งพีพีและบิวกิ้นก็เป็นจำนวน สิบสี่ account ที่เขาได้แจ้งความในขณะนี้นั่นเองแหละครับโดยทางด้านทนายเจนนะครับก็ได้ดำเนินการเข้าแจ้งความเป็นที่เรียบร้อยแล้วณขณะนี้ตามข้อมูลเบื้องต้นครับซึ่งต้องมาตามดูต่อนะครับผมว่าทางเจ้าหน้าที่ที่ติดตามเรื่องดังกล่าวเนี่ยจะดำเนินการและให้ความคืบหน้าว่าอย่างไรบ้างซึ่งหากทราบรายละเอียดคงจะได้ทราบทั่วกันว่าจะมีการดำเนินการต่อไปอย่างไรนั่นเองแหละครับ
ลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ